ท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวเราปิดท้ายเบรกนี้เดี๋ยวพาไปดูการบริหารจัดการแหล่งน้ำเน่าเสีย แล้วก็สิ่งแวดล้อมของทางเทศบาลนครนนทบุรีกันครับ
ค่ะ
เทศบาลนครนนทบุรีตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ในพื้นที่ประกอบด้วยคูคลองต่างๆ มากถึง 44 คลอง หลายแห่งมีสภาพเสื่อมโทรมจากการปล่อยน้ำเสียจากสถานการณ์ต่างๆ ประกอบกับมีวัชพืชผักตบชวาที่ขึ้นอย่างหนาแน่นทำให้คูคลองตื้นเขินและเน่าเสีย เทศบาลได้วางแผนบริหารจัดการปัญหาสิ่งแวดล้อมในชุมชน โดยการขุดลอกคูคลองตลอดทั้งปี การลอกท่อระบายน้ำ การกำจัดขยะและวัชพืช รวมถึงการสร้างเขื่อนและประตูระบายน้ำ ดังนั้นเพื่อให้เกิดการร่วมมือร่วมใจจากพี่น้องประชาชน เกิดเป็นการพัฒนาที่ยั่งยืน สำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม จึงได้จัดโครงการชุมชนคลองสวยน้ำใส เป็นการจัดประกวดชุมชนดีเด่น เน้นการสร้างเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน ในการอนุรักษ์ฟื้นฟูธรรมชาติและคูคลอง โดยแบ่งประเภทขนาดคูคลองตามลักษณะทางกายภาพออกเป็น 5 ประเภท ซึ่งมีเกณฑ์การให้คะแนนโดยวัดจากด้านการมีส่วนร่วมของชุมชน ด้านความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อย รวมถึงด้านความคิดสร้างสรรค์ จากนั้นคณะกรรมการร่วม และเทศบาลนครนนทบุรี ร่วมกันลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานของชุมชนที่ส่งเข้าประกวด พร้อมมอบรางวัลเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่ชุมชน โดยมีชุมชนเรวดีโซน 2 ต้นแบบด้านการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ที่ได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียว ตลอด 18 ปีของการดำเนินโครงการ เทศบาลสามารถประหยัดงบประมาณของทางราชการ ในการฟื้นฟูสภาพน้ำ ซึ่งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายน้ำ ไม่ให้เกิดปัญหาน้ำท่วมขังในพื้นที่ โครงการนี้จะก่อให้เกิดความรัก ความร่วมมือร่วมใจ เพื่อลูกหลานในชุมชนได้อยู่อย่างมีความสุข และต่อยอดการพัฒนาให้เมืองนนท์เป็นเมืองที่น่าอยู่อย่างยั่งยืนตลอดไป